เยอะที่ว่า
สอง ลองร้านในพระบูชาผมก็เอานะมีรูปถ่ายมาบ้าง
ไม่ได้ ผม
เอาแค่รูปมีไหม
ไม่มีสักรูปเลย
โหตัวนี้เป็นผงเลย
ใช่ใช่
ถ้าเราจะไลฟ์สดอยู่ โอเค <coughs> อืมแกะดูหน่อยว่าแท้ไหม นี่แกะเอานี้องค์ ใช้ได้เลยองค์นี้เพื่อนๆดูฮะเป็นผงเลย อือหือออกมาด้วยออกมาข้างหลังด้วย <laughs> ผงหลุด
น่าจำ
ผงหลุดกรอบแตกผงหลุด สมเด็จสายลุงมาด้วย สมเด็จสายลุงแจวเรือจ้าง เป็นไงมีครบทุกอย่างเลย เป็นเจ้าของเนี่ยน่าจะชอบพระ
ที่ฝังพลอยอะไร
เก๋หมด เก๋ฝังเพชรฝังพลอยหลังรัชกาลที่ห้าหลังรูปเหมือนรอห้าอะไรเงี้ยเก๋หมดหลังคุดหลังตาแผ่นดินเก๋ทุกอย่าง นะครับเป็นพระเก๋หมด ผมเลือกพออันที่พอพอจะปล่อยได้แล้วกันเนาะ
ออกมาออกจากบ้านตั้งแต่ ตีห้าครึ่ง
มาจากไหนฮะจังหวัดไหน
ผมอยู่สระบุรีครับแต่มามารถไฟนี่ครับ
สระบุรี อืม อยู่ให้วานองค์ไหนขายได้บ้าง
อ๋อมีระเบิดไปหลายองค์นะเอาเก็บเก็บจนระเบิดอะ ปากน้ำเลย ผม
เก็บจนระเบิด
ผมดูดูเป็นบางเล่มคืออย่างปากน้ำรู้ว่าเป็นพระแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือ
อืม เนี่ยพาเขามันพาเขาแบบแปลกๆหมดเลยนะแบบ เนี่ยพิมพ์อะไรนี่ขี่จระเข้เลย เอาปลาขี่ปลา นึกว่าจระเข้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นพวกหลวงหลวงพ่อแฉ่ง แกะได้ไหม
ก็ยังหาอีกองค์ไม่เจอฮะองค์
แกะสอง
ที่เป็นแม่ชีฮะ
แม่ชีไหนฮะ
ที่บวชพระได้แม่ชี
แม่ชีบุญเรือนเหรอ
ใช่ใช่ผมมีอันนั้นสภาพดีนะแต่ผมหาไม่เจอ
อันนี้เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน เสร็จนี้ก่อนหมดหมดหรือยังในกระเป๋าหมดหรือยังฮะ
หมดแล้วครับ
โอ้ thank you เซียนมด โอเค thank you นี่น่าจะทองนะ
ทองครับ
อืมอันนี้น่าจะทองเนาะ
เป็นเอ่อ อันนี้
อันนี้ผมแยกไว้ให้
อันนี้ อันนี้แม่ก็เช่ามาจากร้านทอง
อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้ชุดนี้พี่เก็บก่อนอันไหนพ่อขายได้เดี๋ยวผมแยกไว้ให้ อันนี้ชุดนี้พี่เก็บก่อนนะ เจ๊เยอะมั้ง
จะเป็นผงเลยตรงนี้
<laughs>
ระเบิดครับเก็บ
แต่ว่าทีแรกก็อยู่ในนั้นเลย
มันระเบิดมันเป็น
เก็บไว้ในตู้เซฟแล้วผมไม่เคยจะแตะเลยไง
อือหือคือพระพี่นี่ฝุ่นแบบเป็นในนี่หมดเลยอ่ะ
ตั้งแต่พ่อเสีย
ผมผมเอาใช้ผ้าเปียกเช็ดหน่อยนะพี่
ได้ได้ครับ
มันแบบ มันเขอะมากเลยอ่ะ
ก็ยังมีเยอะเลยที่บ้านแต่นี้ผมก็เลยลองเอามาให้คุณบอยดูก่อน
อือหือ
วันนี้ผมไม่เล่นผมติดเที่ยวอย่างเดียวตอนนี้
ฮะ
ติดเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ งงนึกว่าติด
ก็เพิ่งกลับมาจากจีนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจีนแล้วพวกนี้มันต้องขอวีซ่าไง
เอ่
ขอไปก่อน
อเป็นพาสปอร์ตเราไปทำที่หน้าด่าน
อ๋อ
ขี่เข้าลาวแล้วออกจีน
อ๋อคือตอนนี้เที่ยวอย่างเดียว
ใช่ครับ ก็เมื่อก่อนก็ทำงานเทศบาล
เฮ้ย เดลต้าแม่งลงใหญ่เลยวะ
ตอนนี้พอแล้วแพ้แพ้เงินครับ เพราะผมไม่ซื้อเก็บ
มาเป็นไง
ดูดูเยในไลฟ์ไม่ขาวถึงขนาด
นี่เอาตัวจริงขาว
คุณบอยกันเหมือนกัน
เอาละฮะ
ดูในไลฟ์ผมว่าไม่ขาว
ตัวตัวจริงดำ
ขาวหมด
<laughs> ตัวจริงดำฮะ แกะดูเนี่ยพระอะไรวะเนี่ย
เมื่อก่อนก็เรียนกรุงเทพแหละครับ เรียนจบก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม อ๋อมาอยู่ที่สระบุรีแล้วฮะ
ใช่ครับผมเรียนกรุงเทพคริสเตียน
สามบุรีอ่ะ ที่ไหนฮะ
กรุงเทพคริสเตียน
กรุงเทพคริสเตียนโหนักบอลทั้งนั้นนี่
ทอน
เป็นนักบอลได้ไหมฮะ
โมก็ไม่ได้เป็นครับ เพราะผมยังเรียนเป็นรุ่น เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่เลยยังไม่เป็นเกรดเลย
อืม เป็นครับผมเช็ดหน่อยนะครับพี่นะ
ครับ
มันมันดำจริง
โปรแกรมหน้าไปไหนพี่
ก็
ๆโอ้โหมองไม่เห็นพระเลยมัวไปหมด
ตอนแรกตอนแรกว่าจะไปภูเก็ตตอนนี้ภูเก็ตน้ำท่วมนะ
ตอนนี้ภูเก็ตน้ำท่วมเหรอ
ครับก็พายุมันเข้า
ว่าตอนนี้น้ำท่วมเหรอ
ผมก็เลยยังไม่ไปก็เดี๋ยวว่าเดือนหน้าจะไป ไปแม่สาย
อะไรวะมองไม่เห็นอะไรแล้ววะ มัวแบบมัวจริงๆอ่ะของพี่เนี่ย
แก่เลยครับ ผมก็รถคันนี้ไปลาว
โอ้นี่รถอะไรอ่ะดูหน่อยดูหน่อย
เป็นเป็นสกายเวฟครับเป็นรถญี่ปุ่น
แล้วนี่มันขับเร็วเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อผมก็ไปยืนพื้นก็ประมาณไม่เกินร้อยแต่ก็
ไปกี่คันนะเวลาไปไปแค่
คันเดียวคนเดียว
ฮะ
จริงครับ
เอาใหญ่ไปอ๋อพี่ขับรถคนเดียว
คนเดียว
มาถึงไปเที่ยวลาวไปเที่ยวจีนเนี่ยขับไปคนเดียว
คนเดียว
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย
ก่อนหน้านี้ก็คือนั่งรถทัวร์
นึกว่า
พอเห็นเขาเที่ยวกันเอออยากลองนั่ง
แล้วเสื้อผ้าก็ขนไปทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ำไหนนอนนั่นอย่างนั้นเหรอ
คือจากสระบุรีไปถึงหน้าด่านผมขี่รถเดียวถึงก็ประมาณสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
แล้วก็ไปขี่ฝั่งลาวอีกประมาณแปดชั่วโมง
แล้วก็กลับ
ถึงได้พัก
ฮะ
ผมไปอยู่นั่นทีก็อย่างน้อยๆต้องมีสามอาทิตย์
พอไปถึงเวลาไปเที่ยวทีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยก็ละไปไปลาวอย่างนี้ดูอยู่สามอาทิตย์
ก็ประมาณนั้น
ก็ขับไปทั่วเมืองละทั่วประเทศลาว
ก็เมืองไหนไปได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็รถฝากโรงแรมผมก็นั่งรถไฟไป
โอ้ แล้วมีความคิดที่จะเที่ยวแบบนี้มาตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
โอ้ปีห้าสองเอ้ปีอายุห้าสิบสองนะครับก็เมื่อก่อนแม่อยู่กับผมนะแล้วตอนหลังเขาเขาล้มบ่อยเขาเลยให้อยู่กับพี่สาว
อ่า
ยังไงไปเจอทางอีกผมขี่ หกสิบโลที่ขี่อยู่ประมาณ
ก็จะไปคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมแยกตรงนี้ทองให้
อันนี้เป็นหลวงพ่อตามนะครับแต่นี้
ใช่ ดูเฮียเขามีสมเด็จด้วยนะเดี๋ยวลุ้นสมเด็จหน่อย
น่าจะมีตำหนินิดนึง
พระเขาหักนะ หักไหม
ผมไม่แน่ใจนะครับ มีองค์องค์สภาพดีมากก็พอให้พี่เขยไป
อืม อันนี้หักหักคอ
ผมนี่ปล่อยได้
อะ
อย่างนี้ปล่อยได้
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะแท้หรือเปล่าเนี่ย คือตอนนี้พระเขาเขาหักอย่างนี้ หักกลางคอ แล้วหักตรงไหนไม่หักก็มาหักตรงคอเนี่ย
ผมผมไม่เล่นแต่
เฮ้ยเอาน้ำเอาน้ำให้เฮียเขาหน่อย
อ๋อผมได้มาแล้วครับเรียบร้อย
เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาให้ครับ
วันนี้ติดอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องมาจะไม่เพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก อันนี้อันนี้เก๊อ่ะเก็บก่อน เนี่ยครับพระของเฮียมีเก๊ มีเก๊หมด มีเก๊หมดเลย
เพราะผมไม่ไม่เป็นทีมันชื้นมันก็พระระเบิด
อือหือ อือหือ คือแบบมีแต่มีแต่ไอ้นี่จริงๆอ่ะฝุ่นหมดเลย
ไม่เป็นไรครับไอ้ที่ต่อ
ไปหักคอที่ แล้วเขาแบบเหมือนไปซ่อมโป๊หมดเลย
ครับ ก็เคยให้คนแถวบ้านดูเขาบอกน่าจะต้องมาแต่ผมมาดูไม่เป็น
หักแล้วเขาซ่อมแบบโป๊หมดเลยฮะ อ่ะอันนี้อันนี้ผมเอานะอันนี้แยกไปก่อนเดี๋ยวตลับแยกขายจะได้ถ้าพี่จะขายนะ
เดี๋ยวขอขอหมุด
ก็ทีอ๋อโทษทีโทษทีครับ อันนี้เป็นกรอบกรอบขายได้
ครับ
ผ้าขายไม่ได้
ครับ
อันนี้ผมแยกไว้ให้ก่อนนะพวก อือหือ พระไม่มีราคากรอบมีราคา
ครับ
นี่เหมือนกัน แต่ผมว่าถ้าเกิดพี่ขายเฉพาะกรอบนี้ได้หลายแสนนะ
ก็ตอนแรกก็ว่าจะขายก็มันยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ
อ๋อโอเค
แต่ที่ที่พระอยากปล่อยเพราะว่าไม่มีใครเล่นแล้วก็นับวันเนี่ยตัวเดี๋ยวจะชะลุดมากขึ้นก็เลยเอาให้คุณบอยดู
อือฮึอือฮึ หมดหรือยังครับตอนนี้ที่เอามาเพราะว่าที่บ้านมีเยอะเลย
มีอีกครับ
สลับสระบุรีนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยโจ้แกะนี่ลูกอะไรเห็นไหม
ก็ ผมเล่นพวกเงินโบราณนะครับพวกเหรียญโบราณเงินเก่าอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เอามาแต่เอามานิดเดียว
ไม่ผมเล่นไม่เป็นเลยพี่เก็บอันนี้ก่อนนะโทษนะครับอันนี้ผมย้ายเรื่องนี้ก่อน
ตรงนี้ก็เลยเจออากาศลงให้
เอาไหนมาด้วยกันมากับเฮียปะอ๋อ อ๋อนึกว่า
อันนี้จะกะว่าให้ข้างบนก็ลองตีราคาดูว่าเห็น
โอ้โห ไม่เป็นเลยอันนี้เล่นไม่เป็นครับ
ผมกะว่าจะให้ข้างบน
อ๋อข้างบนข้างบนมีคนเล่นรู้สึกมีคนเล่น
ก็เลยว่าจะมาให้เขาดู
ชุดนี้ยังไม่เอาดีกว่าพี่กรอบหน้าขายได้แต่พระขายไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
ลูกอะไร
นี่ลูกอะไรไม่รู้นะพี่เดี๋ยวผมส่องก่อนนะ
ว่าเป็นอะไรนะ
มันเป็นลูกอมอะไรไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวเก็บเก็บคืนครับพี่โอ้โหของพี่นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยเต็มเลยครับฝุ่น
เออฝุ่นทั้งนั้นเลย
ที่ระเบิด
อืม นี่พระนี่โคตรเก่าเลยแต่ไม่ตรงพิมพ์ แต่เลี่ยมกรอบนี่อย่างเท่เลย
ก็มีคนมาขอซื้อกรอบผมไหม
ใช่กรอบอะสวย
เพราะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำเริ่มหน้าแล้ว
แต่พระไม่ตรงพิมพ์อ่ะพี่เก็บไว้ก่อนนะ พวกนี้ก็ไม่รู้อะไรเนี่ย ชุดนี้พี่เอากี่บาทครับเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เลยอยู่ที่คุณบอยเลยเพราะผมไม่รู้ไม่รู้ราคาผมเล่นเลย
อ๋อนี่คืนนี้ก่อน
ก็ไอ้ องค์องค์ที่คอหักครับไม่ไม่นับด้วย
นี่เนี่ยผมเอามาด้วยแต่ผมมันหักแล้วมันไปโป๊ไปปะเต็มทั้งองค์เลยอ่ะ คือหักน่าจะหลายชิ้นอ่ะ มีหักตรงคอแล้วก็ตรงตัวอีกทีนึงแต่เขาปะหมดเลยอะ ปะซ่อมแบบ โป๊หมดเลย
ผมทำไม่เป็นเลยครับดูไม่เป็น
<laughs> อันนี้ก็หักคอหักตัว อ่ะตรงนี้ผมเช่าสองแสน
ไม่ดีกว่า
คือคือพระส่วนใหญ่อย่างเงี้ยพวกนี้ไม่มีราคาหลักร้อยหลักร้อยเนี่ยมีอันเนี้ย คอหักจากหูแต่เขาซ่อมเละเลยนะ ผมต้องไปล้างทิ้งอ่ะว่าจะได้ดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไง เนาะอันนี้สองแสน เนาะเอาหยิบเงินให้ให้เฮียสองแสนเอาเงินสดไหมหรือโอน
เอาเงินสดดีกว่า
เอาเงินสดนะฮะแต่ของฝุ่นเยอะจริงๆ <laughs> ฝุ่นเยอะ
ก็อยู่ในตู้เซฟที่มีนะ
แต่ผมว่ามีเยอะแล้วเดี๋ยว
มี
โก้ขอเบอร์เฮียเขาไว้
ชื่อเดียวกับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดชื่อเพราะว่านี่นี่บ้านก็อยู่สระบุรี
ผมก็โก้เหมือนกัน
อ้าวจริงนะเอาแล้วเดี๋ยวเพราะว่าไงเดี๋ยวผมมีโอกาสผ่านไปบ่อยผมไปเขาใหญ่บ่อย ฝุ่นเยอะมาก อ่า โอ้โหฝุ่นเยอะจริงๆ
ใกล้พระพุทธบาท พุทธบาท
อ่านะเช่าพี่ก็แล้วประเดิมสองแสนนะครับวันนี้ ถือว่า มีพระแท้ แต่แบบเมื่อกี้เยอะมากแต่ฝุ่นเยอะจริงๆ
วันนี้ได้พักแค่ผมครับ
อ่า
ลิเวอร์พูลแพ้ใช่ไหมครับ
นี่โอ้โหนี่ว่าภูแพ้อีก แต่ผม แต่ แต่ผมชอบนะขับรถไปคนเดียวนี่แบบโอ้โห
ก็เห็นเขาเที่ยวกันก็เลยอยากลองนะอย่างเงี้ย
แต่
แล้วถ้าไม่ติดน้ำท่วมภูเก็ตผมก็ไปภูเก็ต ไปภูเก็ตแล้ว
ไม่ไม่อยู่เที่ยวที่ไหนมันสุด จีน
ลาวครับ
ลาวเหรออ๋อ ลาวดีสุด
แต่เข้าจีนเนี่ยมีใบขับขี่แล้วก็ต้องไปทำใบขับขี่ใหม่
อ๋อจะไปสอบที่นั่นใหม่ด้วยเหรอ
คือเหมือนไปอบรมมาทำแค่ชั่วคราวครับ
อ๋อ
ผมไปเดี๋ยวพี่โก้ทิ้งเบอร์ไว้ผมด้วย ได้ครับ เพราะพี่ชาเอ่อบอยก็เช่าใช่ไหม
พี่ส่งรูปมา ส่งรูปส่งรูปมาทางเมื่อกี้ขอขอไอ้นี่แล้วนะโอเค
ได้ได้ครับ
พี่ส่งรูปมาหน่อยเดี๋ยวผมดูคร่าวๆแล้วผมสระบุรีผมไปไอ้นี่มันไปบ่อยที่บ้านมันเลย
อยู่อยู่
ก็
ฮะ
ก็ พี พี ไอ
คือก็คือก็ก็เอ่ออะไรนะ
จี พี ไอ
เมื่อก่อนก็ไปทานสเต็กตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยเพราะว่าเผื่อเผื่อแวะไป
ได้ได้ครับ
นะครับพี่ขอบคุณครับพี่โก้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่เหรียญเงินในแผ่นเงิน ต้องข้างบน ไอ้แท่งเงินเมื่อกี้
ใช่ใช่
เผื่อเขาเล่น
ดูว่าเปิดเจอพอดีก็เลยเอามาทีเดียวเลย
ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีที่วันสวัสดีสด
เนี่ยเวลาเจอพระแท้นะครับก็เช่าอย่างนี้แหละง่ายๆนะครับ เช่าง่ายๆถ้าเกิดเจอพระเก๊เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ตังค์นะครับถ้าแท้เจ้าของพระได้เงิน ผมก็ได้เงินเพราะผมสามารถปล่อยต่อได้แต่ถ้าเก๊นะครับไม่มีใครได้เงินสักคนนะฉะนั้นนะบางคนจะชอบบอกว่าโอ้พระของเซียนแท้อย่างเดียวอันนี้ผมไม่รู้จักเขาเลยนะเขามาขายผมผมไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักผมแน่เพราะว่าเขารู้ว่าจะไปขายใครแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะได้ตังค์หรือเปล่าแต่ถ้าขายบอเท่าจันแล้วบอดูแท้ ได้ตังค์แน่นอนฮะ คนเมื่อกี้ก็ได้ตังค์ไปสามเท่าไหร่สองแสนบาทนะครับตอนแรกจะให้เขาแสนสามนะ สองแสนแล้วกัน แล้วดูว่าเขาน่าจะคนแบบเนี้ยคือพระเก๊เขาเยอะเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยมันมีเก๊ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแท้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ในกองที่มีพระเก๊เยอะๆเนี่ยถ้าเราสามารถแยกแยะแท้และปลอมได้มันก็เป็นโอกาสสำหรับการดูพระ นะครับแล้วเรามองว่า เฮ้ยหน้าทางจะมีพระเยอะแล้วก็คิดว่าการให้ราคาเขาในราคาที่ มากพอสมควรเนี่ยมันส่งผลทำให้เขาอยากจะขายเราอีกในครั้งต่อไปหรือถ้าเรามีโอกาสผ่านไปเราก็จะแวะไปเจทำอัลบั้มไว้อะมันมีเมื่อวานอีกสองคนปะ ก่อนหน้านั้นมีปะจำไม่ได้แล้ว เออยัดใส่อัลบั้มไว้แล้วเดี๋ยวจะได้ คือบางที ติดต่อกันไปแล้วนะก็ขอเบอร์กันไว้ ขอไอ้แซกแซกแซกฝากขึ้นหนึ่ง